Morning ครับ กับกาแฟเซเว่นเช่นเดิม บางทีก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าตัวเองทำอะไร routine เกินไปหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรครับ เอาตามไลฟ์สไตล์ของเรา เราถนัดอะไรยังไง เราทำแบบนั้นประมาณฉันทะเนาะ ทำในสิ่งที่รัก แล้วก็รักในสิ่งที่ทำ โอเค วันนี้ขอตั้งชื่อเรื่องที่จะมาแบ่งปันว่า ความสวยงามต้องตามหา ประมาณนี้ ที่นึกเรื่องนี้เนี่ย เพราะว่ามีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วความสวยงามมันใกล้ตัวนะครับ ความสวยงามในเรื่องการมองเห็น การได้ยิน การสัมผัส แต่บางทีเนี่ยเรามองผ่านหรือละเลยไป ก็เลยใส่คำว่าต้องตามหา ตามหานี่ไม่ได้ว่าจำเป็นจะต้องไปตามหาที่ไหนไกลนะครับ บางครั้งเนี่ยมองแค่ใกล้ตัว แต่เรื่องที่จะไปตามหาความสวยงามไกลๆนั้นมันก็ดีมีประโยชน์กับประสบการณ์เหมือนกันก็อีกเรื่องนึง แต่วันนี้เน้นไปในเรื่องใกล้ตัว อย่างเช่นเราตื่นขึ้นมาตอนเช้า ออกไปวิ่ง ไม่น่าเชื่อว่าบางครั้งเนี่ยที่ที่เราวิ่งประจำประจำเนี่ย มันก็มีมุมมอง หรือมุมที่เราไม่ได้เห็น แล้วถ้าเรามองดีๆ มันก็จะเห็นความสวยงาม ความสวยงามจากสายตาที่เรามองเห็นแสงสีเสียง ความสวยงามจากความน่ารักของคนให้อาหารแมว หรือความสวยงามของสัตว์บางอย่าง ในตอนเช้าที่มันบินไปมาด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย นี่คือความหมายที่อยากจะสื่อสารว่าไอ้ความสวยงาม ใกล้ตัวที่เราต้องตามหาต้องคิดบ้างมันมียังไง อย่างเช่นเพลงก็เหมือนกัน อย่างผมใส่หูฟังวิ่ง แล้วผมก็จะเปิดไม่ว่าจะเป็น Spotify หรือ JOOX แต่จะเปิดลักษณะเป็น random random เขาก็จะเอาเพลงใหม่ทันสมัยณปัจจุบันเพลงเก่า มาเล่าใหม่ให้ฟัง อย่างวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ความสวยงาม ในการฟังเพลงเก่า ยุค เก้าสิบ ลึกไปถึง แปดสิบ บ้างเนี่ยเข้ามาให้เราฟัง เราไม่ได้ฟังมานาน แล้วเรากลับมามีโอกาสได้ฟังใหม่ มันก็เป็นความชุ่มฉ่ำของหู เป็นความรู้สึกดี ร้องตามได้อะไรประมาณนั้น เหมือนตอนไปคอนเสิร์ตอัศนีวสันต์นะฮะที่มีวัยใกล้ๆกัน ไปแล้วร้องเพลงตาม มัน feel good เหมือนกันนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือการได้ทานอาหาร ไปต่างจังหวัดอย่างตอนนี้ผมได้มีโอกาสมาต่างจังหวัดนะฮะ มาทำภารกิจอะไรก็แล้วแต่ แต่เราได้มากินอาหารที่เราไม่ได้กินมานาน ไม่ได้คุ้นเคย แล้วเราก็เอ๊ะนิดนึงว่า เอ๊ะ นี่มันก็มิชลินต่างจังหวัดเหมือนกันนะ แต่หมายถึงว่ามิชลินสำหรับเรา ไม่ใช่สำหรับใคร ประมาณนี้แหละที่อยากจะบอกเล่าใช้ชีวิตง่ายๆ หรือแม้กระทั่งยามวิกฤต เจ็บป่วย ญาติเจ็บป่วย มีใครสักคนมาเยี่ยม มีใครสักคนถือข้าวของพลุงพลังมาให้ มันเป็นความสวยงามทางด้านจิตใจที่ พูดได้ยากจริงๆว่ามัน ต้องคิดนะ บางทีเราไปตามหาความสุขรอบตัวมากจนเกินไป จนลืมความสุขความสวยงามใกล้ตัวน้ำใจดีๆ หรืออะไร แล้วก็เน้นย้ำว่าบางทีความลำบาก ความทุกข์ มันเห็นกัน เอ่อ ก็ไอตอนที่ ไม่ค่อยสบายนี่แหละ ประมาณนี้แล้วกันที่อยากจะบอกเล่า ก็อยากจะให้มองไปรอบตัว สูดลมหายใจดมกลิ่น คุณอาจจะเห็นอะไรที่อยู่ข้างๆคุณดีๆ อย่างผมก็เช่นกันนะครับ